สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับ ปลดล็อกรีโมทปลดล็อกรีโมทรีโมทใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะครับ ครับ พอนำกุญแจมาเสียบที่สวิตช์นะครับ บิด on หน้าปัดไม่ได้นะครับ on หน้าปัดไม่ได้ พวงมาลัยก็ไม่ปลดล็อกให้นะครับ สาเหตุเกิดจากล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการแก้ไข อะไรที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากถอดล็อกคอไฟฟ้าตัวที่เสียออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่ ลงทะเบียนระบบให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ มาบริการรื้อให้ลูกค้าถึงที่นะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบรถเรียบร้อยนะครับ เคลียร์โค้ดลบโค้ดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ทำให้ครบทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz แล้วเป็นอาการเหมือนในคลิปนะครับ ล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ รีโมทกดได้ พวงมาลัยไม่ปลดล็อกนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านนะครับ ฟรีค่าเดินทางนะครับ